เฮ้ยจะเล่าวันนี้ไปตึกแดงกับน้องเมียนไปช้อปปิ้ง a little bit ใช่ไหม ก็กินก๋วยเตี๋ยว มีคนมาขอไอจีด้วย เล่าให้ฟังฟังไปเลย คนมาขอไอจีตอนกินก๋วยเตี๋ยว ขอเสร็จกินก๋วยเตี๋ยวไม่ลงเลย ต้องกินแบบเรียบร้อย
เฮ้ยฉันนึกว่ามันเคยมีคนมาขอฉันเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอขอเสร็จแล้วเขาไม่กดฟอร์
ป้าเช็คดูเหรอ
ใช่ไม่ไม่มีใครมาแบบนั่งอยู่ที่หอสมุด หอสมุดมอะ
อืม
แล้วแบบว่า จำไม่ได้ว่า
ไปทำอะไรหอสมุด
ก็ทำงานทำกันบ้านรอเข้าคลาสเรียนแล้วก็มีคนมาขอใช่ปะ
อืม
แล้วก็ นี่ก็เลยถามว่าอันนี้คืออะไรเป็นแดจากเพื่อนเหรอเพราะแบบแบบคิกคักกันแบบโต๊ะข้างหลังคิกคักกันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ อืม
เขาก็บอกไม่ใช่นะนี่ก็แต่นี่ก็นี่ว่ายังไงก็แดอะแบบหมายถึงแบบเล่นเกมกันอะแล้วก็ให้แล้วสภาพวันนั้นฉันคือแบบใส่เสื้อกันหนาวฮูดแบบเสื้อเสื้อแบบหน้าไม่แต่งด้วยวันนั้นอะ
อืม
แล้วแบบใส่แว่นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ขอไป แล้วก็ <laughs> ฉันก็พิมพ์ไปให้ใช่ไหมแล้วเขาก็แบบว่าวิ่งกลับไปที่โต๊ะอะแล้วเขาก็แบบ แล้วก็ไม่มีใครฟอร์มนะสรุป
เฮ้ยไม่เหมือนตัวจริงเลยไม่เหมือนเลย
เออใครวะเนี่ย
แบบนี้ โดนเลย
ของจริง
ขอไอจีหน่อยค่ะจะทักไปจีบโอเคจดนะ K A O ชื่อพี่ฟังสะกดเลยนะ
โอ้โห โอ้เนาะ